มันเลยเหมือนเป็นการตั้งคำถามว่าการที่จะรักใครสักคนเนี่ยมันใช้หัวใจหรือใช้ความนึกคิดกันแน่ คุณฆ่าทุกคนแล้วคุณอ่ะก็รักใครไม่ได้หรอกเปียง เพื่อนๆทุกคนที่ชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามใหม่ๆนะกดสั่นกระดิ่งไว้เลย สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับก็เป็นรายการที่จะดูหนังนอกกระแสหนุนที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจผมก็จะไปดูมากเลยเพื่อนฟังครับส่วนหนังในคราวนี้นะครับคือเรื่อง HIPPOPOTAMUS ล้างสมองให้เธอรักนะครับผมซึ่งชื่อไทยผมคิดเองอีกแล้วนะครับผมเรื่องย่อคร่าวนะครับก็เกี่ยวชายคนหนึ่งที่ลักพาตัวสาวสวยผู้สูญเสียความทรงจำมากักขังไว้ในห้องเปล่าๆโดยมีข้อแม้ว่าเธอห้ามออกไปไหนทั้งสิ้นจนกว่าเธอจะตกหลุมรักเขานะครับผมและสุดท้ายแล้วเนี่ยความทรงจำที่หายไปของเธอเนี่ยจะเป็นอย่างไรความรักวิปริตครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร ก็ไปฟังสปอยกันได้เลยครับหนังเรื่องนี้นะครับมันหลอกคนดูตลอดเวลาและพอถึงตอนจบเนี่ยมันก็เป็นปลายเปิดให้คนดูเนี่ยเอาไปคิดต่อได้ทั้งวันเลยครับผม และหลังจากนี้ก็คือสปอยนะครับผมใครที่คิดจะไปดูนะครับก็ปิดคลิปนี้ได้เลยครับแต่ถ้าใครที่ไม่คิดจะไปดูนะครับผมก็ฟังผมสปอยแล้วกันนะครับผมเริ่มเรื่องนะครับก็เป็นนางเอกนะครับตื่นขึ้นมาในห้องโล่งๆเปล่าๆขาวๆไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วนางเนี่ยพยายามที่จะลุกนะครับแต่ก็ลุกไม่ได้นะครับมันเจ็บหัวเข่ามากๆเลยนะแล้วทันใดนั้นเองนะครับก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมานะครับ ผมชื่อทอม ผมเป็นคนลักพาตัวเธอมาเอง เธอชื่อรูบี้ เธออายุ 25 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยกฎหมายเธอเป็นลูกคนเดียวและเธอไม่ชอบที่มืด ซึ่งนางเอกก็แบบเอ้ยฉันชื่อรูบี้เหรอเนี่ยและผู้ชายคนนี้นะครับที่ชื่อทอมเนี่ยมันก็บอกต่อว่า ผมจะมีอาหารมาให้คุณทุกวันวันละ3มื้อคุณห้ามออกไปไหนทั้งสิ้นที่นี่เราจะเปิดไฟตอน 7 โมงแล้วปิดไฟตอน 5 ทุ่มคุณห้ามคิดที่จะออกไปไหนทั้งสิ้นเพราะยังไงคุณคงออกไปไม่ได้เพราะว่าขาของคุณน่ะมันใช้ไม่ได้แล้ว และผมวางยาแก้ปวดไว้ให้คุณ คุณก็กินมันซะ และในขณะที่ทอมเนี่ยมันกำลังจะเดินออกไปจากห้องนะครับผมไอตัวรูบี้เนี่ยมันก็บอกว่า คุณมีคนทำร้ายฉันเหรอ ไอทอมก็บอกว่า ไม่ใช่ผมไม่ได้ทำแล้วมันก็ออกจากห้องนั้นไปนะครับผมคราวนี้นางเอกเนี่ยมันก็ร้องไห้แบบ กูไปไหนไม่ได้แล้ว แล้วภาพก็ตัดมานะครับเป็นไอ้ทอมเนี่ยก็มาหานางเอกนะครับผมก็เห็นว่านางเอกเนี่ยไม่ยอมกินยาสักทีนะก็เลยบอกว่า เธอต้องกินยานี้ แผลของเธอจะได้ดีขึ้นอ้าวกินซะ คราวนี้พอนางเอกกินเนี่ยมันก็หลับไปนะครับผมแต่พอตอนที่นางเอกหลับไปตอนคืนเนี่ยทอมเนี่ยมันก็มาเหมือนจัดท่าจัดทางให้ตัวนางเอกเนี่ยมันนอนท่าดีๆด้วยนะแล้วนางเอกก็หลับไปทั้งคืนนั้นนะครับผมและพอเช้าวันต่อมานะไอ้ทอมเนี่ยมันก็เอาอาหารมาวางไว้ที่ข้างๆนางเอกนะแล้วก็ ปลุกนางเอกขึ้นมากินนะครับบอกว่าอ้าวข้าวเช้ามาเสิร์ฟแล้วกินซะ แล้วไอ้ทอมมันก็เดินออกไปข้างนอกนะครับผมพอกินเสร็จเนี่ยไอ้ตัวนางเอกเนี่ยมันก็พยายามแบบกระดึบตัวกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไปที่กระเป๋าที่มันวางเอาไว้นะครับผมซึ่งกระเป๋าเนี่ยน่าจะเป็นกระเป๋าของนางเอกนะพอมันไปเปิดดูเนี่ยก็มีพวก กระจกพวกลูกเทนนิส พวกใบขับขี่ของนางเอกเองนะครับผมซึ่งมันเนี่ยก็พยายามที่จะดูรูปในใบขับขี่กับกระจกว่าแบบเฮ้ยหน้ากูเองบอกว่าเฮ้ยใช่ป่าวะเพราะว่าตอนนี้มันสูญเสียความทรงจำนะครับผมแต่ก็มันก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าไอ้รูปในใบขับขี่เนี่ยมันไม่ค่อยชัดนะครับผม แล้วสักพักนะครับไอ้ทอมมันก็เข้ามานะครับแล้วก็มาจับใบหน้าของนางเอกนะครับแล้วก็บอกว่า อาการคุณยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยนะเอา กินยาสักหน่อยแล้วมันก็เทยาเข้ามาที่มือนะครับผมซึ่งนางเอกเนี่ยมันก็ไม่อยากกินนะแต่ไอ้ทอมเนี่ยก็บอกว่า อ้าปากซะ แล้วมันก็ยัดยาเข้ามาในปากของนางเอกนะครับ 4-5 เม็ดพร้อมกันเลยนะแล้วพอนางเอกกินเข้าไปเนี่ยก็ทำให้เธอหลับไปเลยนะครับผมซึ่งในตอนที่นางเอกหลับอยู่เนี่ยมันจะชอบฝันว่าแบบมันกำลังจมน้ำแล้วก็มีมือหนึ่งเนี่ยมาฉุดมันขึ้นมาจากน้ำนะครับผมแล้วพอเช้าวันต่อมานะพอนางเอกตื่นนะครับมันก็พยายามที่จะขยำนะครับแต่ก็แบบโอ๊ยอุ้ยโอ๊ยเจ็บขาโอ๊ยขยำไม่ได้ซึ่งไอ้ทอมอ่ะมันก็อยู่ในห้องนั้นพอดีนะครับมันก็พูดว่าแบบ อย่าพยายามที่จะฝืนเลยเธอยังเจ็บขาอยู่ คราวนี้นางเอกก็เลยบอกว่า คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย คุณทำกับฉันอย่างนี้ทำไมไอ้ทอมก็เลยบอกว่าผมชื่อทอม คุณชื่อรูบี้ คุณอายุ25ปี คุณเรียนอยู่ในมหาลัยกฎหมาย คุณเป็นลูกคนเดียวคือมันพูดประโยคเดิมซ้ำๆนะครับผมแต่ถ้าคุณอยากจะลุกมาเข้าห้องน้ำเนี่ยคุณก็บอกผมได้ผมจะมาช่วยคุณถ้ามีสิ่งไหนที่คุณต้องการคุณเรียกผมได้เสมอ แต่คุณก็อย่าคิดหนีไปอันขาดเพราะว่าจากที่นี่ไปเป็น10ไมล์เลยกว่าจะถึงหมู่บ้านคนแล้วพอไอ้ทอมเนี่ยมันจะเดินไปจากห้องนะครับผมนางเอกก็ถามว่า คุณเกลียดฉันเหรอไอ้ทอมพอได้ยินคำนั้นนะครับผมมันก็พังเก้าอี้ที่อยู่ในห้องนั้นเลยนะคือมันโมโหมากนะครับผมที่ไอ้ตัวนางเอกเนี่ยมันถามมันแบบนั้นนะฮะแล้วก็เดินออกไปนะครับผม นี่ก็มันก็เลยแบบ ทำหน้าแบบสับสนนะฮะว่าแบบเฮ้ย มันรักกูจริงๆเหรอวะเนี่ยซึ่งในแต่ละวันเนี่ยทอมเนี่ยก็มักจะมายืดเส้นยืดสายให้กับตัวนางเอกนะครับคอยยืดแข้งยืดขานะฮะแล้วก็เวลาจะอาบน้ำเนี่ยก็เอาเหมือนผ้ามาเช็ดตัวให้กับนางเอกนะครับผมก็คือดูแลอย่างดีเลยนะจนมีอยู่วันนึงนะครับที่ทอมมันอาบน้ำให้กับนางเอกเสร็จเนี่ยมันก็ออกไปจากห้องนะครับผมนางเอกเนี่ยมันก็เลยกระดึบกระดึบกระดึบไปที่กระเป๋าของมันฮะหยิบกระจกออกมานะครับผมเพื่อจะมาส่องดู ผ้าพันแผล ที่อยู่บนหัวของนางนะเพราะว่าตรงผ้าพันแผลเนี่ยมีเลือดแดงๆอยู่นะครับผมพอนางส่องไปเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมมันมองไม่ค่อยชัดเลยวะแม่งก็เลยแบบกระทุ้งกระจกแตกนะครับผมแล้วเอาเศษกระจกเนี่ยเอามาส่องดูอีกทีนึงซึ่ง มันก็ดูแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยหัวกูก็ไม่ได้มีแผลอะไรนี่หว่าทำไมมันมีผ้าพันแผลมาพันไว้อยู่วะแต่ในขณะนั้นเองเนี่ยไอ้ทอมมันก็แอบดูอยู่นะครับจากร่องประตูนะคราวนี้พอมีเสียงกึกกักกักเนี่ยตัวนางเอกก็เลยกลัวนะครับผมมันก็เลยแบบรีบถอยไปชิดกับกำแพงนะไอ้ทอมมันก็เลย ควักยาออกมาแล้วก็แบบก็แก๊กก็แก๊กได้เวลากินยาแล้วแล้วพอนางเอกหลับไปนะครับไอ้ทอมเนี่ยมันก็เอารีโมทขึ้นมานะครับกดสวิตช์ปิ๊บ มันก็ทำให้ทั้งห้องเนี่ยกลายเป็นสีแดงเหมือนตอนกลางคืนนะครับผม แล้วไอ้ทอมเนี่ยมันก็เปิดวิทยุนะซึ่งในวิทยุเนี่ยมันจะเป็นคำพูดเดิมๆซ้ำๆนะพูดว่าคุณเดินไม่ได้เพราะตอนนี้คุณเจ็บขา คุณเดินไม่ได้เพราะตอนนี้คุณเจ็บขา คุณเดินไม่ได้เพราะตอนนี้คุณเจ็บขาคือพูดวนไปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเหมือนสะกดจิตนะครับผม แล้วไอ้ทอมเนี่ยมันก็เอาไม้ถูพื้นมาทำความสะอาดห้องให้นะครับผมพอทำความสะอาดเสร็จมันก็ เดินออกจากห้องไปแล้วก็ปล่อยให้ ไอ้เสียงวิทยุที่สะกดจิตเนี่ยคือดังก้องไปทั้งคืนระหว่างที่นางเอกนอนนะครับผมแล้วพอวันเวลาผ่านล่วงเลยไปนะครับผมกิจกรรมที่ทั้งคู่ต้องทำด้วยกันทุกวันประจำเนี่ยก็อย่างเช่นทอมเนี่ยก็ต้องลากนางเอกไปที่คอหานนะครับผมคอยให้นางเอกคอยขี้คอยเยี่ยวแล้วก็คอยยกถาดอาหารมาให้นางเอกกินนะครับผมจน สุดท้ายเนี่ย มันก็เริ่มที่จะพูดคุยกันได้แล้วนะครับผมจนมีวันนึงเนี่ยนางเอกเนี่ยมันก็ไปตรงที่อ่างล้างหน้านะครับผมแล้วก็เหมือนกับทำให้ก๊อกน้ำเนี่ยมันรั่วนะครับผม แล้วพอไอ้ทอมเข้ามาเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมที่พื้นมันมีเหมือนน้ำซึมออกมาวะมันก็เอาไม้ถูพื้นมาเช็ดนะครับผมไอ้นางเอกเนี่ยมันก็เลยทักไอ้ทอมก่อนเลยว่าแบบ คุณจะ ไม่ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่จริงๆเหรอ ไอ้ทอมก็บอกว่า แต่ถ้าคุณออกไปได้คุณอยากจะทำอะไรล่ะ คุณต้องการอะไรเนี่ยคุณบอกผมมาได้เลยนะไอ้เนก็เลยบอกว่า ฉันอยากจะอ่านหนังสือสักหน่อยนะ แล้วก็อยากให้ที่ที่ฉันอยู่เนี่ยมันอยู่ได้สบายกว่านี้นะฉันอยากได้หมอนอยากได้ฟูก อยากได้ผ้าห่มนะ หมอนผ้าห่มฟูกหนังสือโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะมาหาให้คุณนะแล้วพอไอ้ทอมเนี่ยเอาหนังสือมาให้กับนางเอกอ่านเนี่ยพอนางเอกมันเปิดอ่านไปสองสามหน้าเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังสือนี้ฉันเคยอ่านมาก่อนนี่คะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงไอ้ทอมมันก็บอกว่าอ๋อมันเป็น trigger น่ะถ้าคุณเคยมีความทรงจำกับสิ่งของอะไรเนี่ย แล้วมันไปกระตุ้นความทรงจำของคุณเนี่ยไม่แน่นะคุณอาจจะจำเรื่องราวทั้งหมดก็ได้นะซึ่งนางเอกมันก็บอกว่าเฮ้ยจริงเหรอคะ ฉันจะจำเรื่องราวทั้งหมดได้จริงๆใช่ไหม คุณจะทำให้ฉันได้ใช่ไหมซึ่งไอ้ทอมก็เลยแบบ ได้ผมจะทำให้ความทรงจำคุณกลับคืนมานะแล้วสักพักไอ้นางเอกก็บอกว่าทอมคะฉันอยากกินชาจังเลยค่ะ ไอ้ทอมก็เลยไปเอาชามาให้นางเอกกินนะครับพอนางเอกจิบชาเข้าไปเนี่ยความทรงจำมันก็กลับคืนมาอีกปึ้งหนึ่งแล้ว คราวนี้ไอ้นางเอกก็เลยถามไอ้ทอมว่า คุณรู้ได้ยังไงอะคะว่ามันเป็นต้องเป็นชาแบบนี้ ไอ้ทอมก็เลยบอกว่า ผม research เรื่องคุณมันอะแล้วพอมื้อเย็นนะครับไอ้ทอมเนี่ยมันก็เอาโต๊ะกินข้าวใหญ่ๆมานั่งกินด้วยนะครับผมซึ่งพอนั่งจะกินด้วยกันแล้วเนี่ย ไอ้ตัวนางเอกเนี่ยมันก็เงียบไม่พูดอะไรเลยนะไอ้ทอมมันก็เลยบอกว่า คุณมีอะไรเนี่ย คุณบอกผมได้ทุกเรื่องนะ ไอเนกก็เลยบอกว่ากี่คนแล้วคะทอม กี่คนแล้ว ที่คุณลักพาตัวผู้หญิงมาไว้ที่นี่ แล้วก็พยายามที่จะใส่ความคิดใส่ความทรงจำอะไรบางอย่างให้กับพวกเธอ แล้วคุณทำอะไรกับพวกเธอต่อล่ะ คุณก็คงจะข่มขืน ข่มขืนเสร็จแล้วก็ฆ่าฆ่าเสร็จแล้วก็ไปฝังไว้ หรือไม่ก็เผาทั้งเป็นคุณก็คงจะไปหาผู้หญิงคนใหม่อีกคุณฆ่าทุกคนแล้วคุณอ่ะก็รักใครไม่ได้หรอกเปี้ยงไอ้ทอมมันก็โมโหมากเลยนะครับเอามือทุบแก้วแตกเลยนะฮะแล้ว แม่งก็แบบร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกว่า ผมไม่รู้นะ ว่าคุณ ได้ความคิดเหล่านี้มาจากไหนกันแน่ ซึ่งมือของมันที่ทุบแก้วแตกเนี่ยก็เลือดไหลเลยนะครับผมแล้ว มันเนี่ยก็เอาเหมือนผ้ามาเช็ดนะซึ่งกลายเป็นว่าช็อตนี้นางเอก เห็นหน้าไอ้ทอมเนี่ยแล้วก็รู้สึกแบบสงสารขึ้นมานะแล้วก็เอามือไปจับ มือไอ้ทอมที่มันเปิดเลือดอยู่ไอ้ทอมก็แบบไม่เป็นไร แล้วไอ้ทอมก็เลยเดินออกไปจากห้องนะครับผมแล้วพอเช้าวันต่อมาเนี่ยไอ้ทอมมันก็มาคุยกับนางเอกนะครับผมว่าแบบ ขาของคุณเนี่ยจะต้องระมัดระวังหน่อยนะ ยังไงก็พักผ่อนไว้เยอะๆแล้วทอมก็เดินออกจากห้องไปนะครับผมซึ่งตัวนางเอกเนี่ยมันก็ ลองถอดผ้าพันแผลตรงหัวเข่ามันออกมาดูนะแต่กลับกลายว่า ตรงหัวเข่ามันเนี่ยก็ไม่ได้มีรอยแผลเป็นหรือว่าอะไรเลยนะครับผมนางเอกเนี่ยมันก็พยายามจะลุกขึ้นมาแต่มันก็รู้สึกว่ามันปวดเข่ามากๆเลยนะพอมันลุกเดินเดินเดินไปแถวที่ประตูนะครับผมมันก็มีความทรงจำแวบขึ้นมา ซึ่งมันเป็นภาพที่มันเหมือนกับโดนชายปริศนาเนี่ย เอาเข็มที่บรรจุยาสลบแทงเข้าไปที่ตัวนางเอกนะครับผมแล้วก็สลบไปนางเอกเนี่ยมันก็งงเฮ้ยไอความทรงจำนี้มันมาได้ยังไงวะ แต่นางเอกนะครับมันก็ ทรุดลงไปตรงหน้าประตูนะครับก็คือไม่ได้ออกไปข้างนอกนะนางเอกเนี่ยมันก็เลยตัดสินใจที่จะกลับไปอ่านหนังสือของมันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่พอเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยก็เจอกับกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับที่เขียนด้วยตัวอักษรแปลกๆประหลาดๆนะครับผมแล้วพอเอานิ้วไปปาดเนี่ยมันก็กลายว่ามันเลือนหายไปได้นะครับกลายเป็นเหมือนเป็นขี้เถ้านะ แล้วมันก็มีแวบขึ้นมาเป็นภาพที่มันเหมือนกับ ในห้องนั้นเนี่ยมันมีเหมือนช่องลับเอาไว้อยู่ นางเอกมันก็เลยแบบรีบลุกขึ้นไปแล้วก็ไปเปิดช่องลับที่อยู่ในห้องนะครับผมพอไปเปิดมันเนี่ยกลายเป็นว่าข้างในเนี่ย มีก้านไม้ขีดโคตรเยอะเลยนะเป็นแบบร้อยๆพันๆอันนะครับผมซึ่งก็เดาว่าไอ้รอยที่เขียนลงในกระดาษแผ่นนี้น่าจะเป็นรอยขี้เถ้าจากไอ้ ไม้ขีดไฟนี่แหละแล้วพอเย็นนั้นเนี่ยไอ้นางเอกกับไอ้ทอมเนี่ยต้องมากินข้าวเย็นด้วยกันนะครับผมมันก็ไปบอกไอ้ทอมว่าแบบ คืนนี้เนี่ย เรากินข้าวท่ามกลาง แสงเทียนดีไหมจะได้เพิ่มความโรแมนติกเข้าซะหน่อยซึ่งไอ้ทอมก็เลยบอกได้สิได้ แล้วพอมันเอาไม้ขีดไฟเนี่ยมาจุดกับเทียนแล้วนะครับผมนางเอกเนี่ยมันก็ เหมือนกับแอบเก็บก้านไม้ขีดเอาไว้นะฮะและหลังจากนั้นนะครับพอตกกลางคืนเนี่ยตัวนางเอกเนี่ยก็คือจะแอบวิ่งออกกำลังกายอยู่ในห้องนะครับวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา แล้วพอตอนเช้าเนี่ยมันก็จะเหมือนกับวิดพื้นด้วยนะครับผมเหมือนแบบออกกำลังกายอ่ะแต่พอเมื่อไหร่ที่ได้ยินเสียงเท้าไอ้ทอมมันเดินเข้ามาเนี่ยมันจะแกล้งทำเป็นเหมือนเดินไม่ได้แล้วก็เอาตัวเนี่ยไปชิดกับกำแพงเอาไว้นะครับผมแล้วพอตกเย็นนั้นนะครับผมทั้งสองคนก็มานั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะฮะแล้วคราวนี้ไอ้ทอมเนี่ยมันแต่งตัวหล่อๆมาเลยนะครับแล้วก็โกนหนวดมาด้วยนะฮะ พอนางเอกเห็นเนี่ยมันก็บอกว่า วันนี้เนี่ยคุณดู looks nice มากๆเลยนะคุณดูดีมากๆเลย ไอ้ทอมก็เลยบอกว่า วันเนี้ยเป็นวันพิเศษของเรานะ คุณลองกินอาหารที่ผมทำมาสิ ไอ้นางเอกเนี่ยมันก็เลยพอกินมางามกึ๊บก็เลยเป็นเหมือนแบบเป็นภาพ flashback อีกแล้วนะครับมันก็เหมือนมีความทรงจำเด้งขึ้นมาอีกแล้วเป็นตอนที่มันเนี่ยแบบแต่งตัวสวยๆทำผมสวยๆแล้วก็นั่งคุยกับไอ้ทอมนะครับผมซึ่งไอ้ทอมตอนนี้ก็เป็นผมสั้นใส่สูทหล่อๆนะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็พูดคุยกันอย่างสนิทสนมเลยนะและไอ้ทอมเนี่ยก็เคยให้สร้อยคอกับไอ้นางเอกไว้ด้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยเริ่มจะจำได้แล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราน่าจะเคยรักกันมาก่อนนะครับผมแล้วพอวันต่อมานะครับผมในห้องเนี่ยก็จะมีรูปวาดแล้วก็มีกระดาษสีๆแปะอยู่ทั่วห้องเลยนะนางเอกเนี่ยมันก็แบบวาดรูปสิงโตวาดรูปเสือวาดรูปเต็มเลยนะ แล้วทอมเนี่ยมันก็เหมือนแบบเผลอหลับอยู่บนฟูกของไอ้ตัวนางเอกนะนางเอกมันสบโอกาสนะครับผมก็เลยพยายามที่จะย่องย่องย่องไปที่ประตูนะฮะแล้วพอที่นางเอกเนี่ยจะไป จับกลอนประตูนะครับผม ไอ้ทอมก็พูดมาว่าข้างนอกมันหนาวนะ ถ้าคุณจะออกไปข้างนอกเนี่ยคุณต้องใส่โค้ทรู้ไหม ซึ่งไอ้นางเอกเนี่ยแม่งก็แบบตัดสินใจที่จะไม่ออกนะครับผมแล้วพอตกคืนนั้นนะครับในระหว่างที่นางเอกเนี่ยกำลังอ่านหนังสืออยู่นะไอ้ทอมเนี่ยมันก็ยื่นมือเข้ามาแล้วก็จับนางเอกลุกขึ้นมานะครับผมแล้วก็ เอาสวิตช์เนี่ยปิ๊บทำให้ห้องมันมืดลงแล้วก็เปิดเพลงแบบซึ้งๆนะครับผมแล้วก็ จับตัวนางเอกมากอดแล้วก็เต้นรำนะครับผมเต้นเต้นเต้นไปเรื่อยๆจนนางเอกเนี่ยมันเกิดแวบความทรงจำของมันขึ้นมาอีกนะครับผมเป็นภาพที่ ตัวนางเอกกับไอ้ตัวทอมเนี่ยมันกำลังแบบเต้นรำกันอยู่นะครับผมซึ่งไอ้ทอมเนี่ยมันก็ ระหว่างที่เต้นรำอยู่เนี่ยมันก็จะพูดว่าแบบ คุณคือ ความหวังของผม ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าคุณจะสำคัญกับผมขนาดนี้ผมไม่สนใจว่าคุณจะเคยมีผู้ชายคนไหนมาก่อนหรือว่าตอนนี้คุณจะมีแฟนแล้วก็ตาม ผมต้องการจะใช้ช่วงเวลาชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณนะ ผมรักคุณ แล้วคุณล่ะรักผมไหมอีนางเอกก็บอกว่า ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นแบบเดียวกับคุณเลยค่ะคุณทอมแล้วมันก็ดูดปากกันดื่มด่ำนะครับจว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 บเลยนะครับผมก็คือเหมือนแบบในอดีตเนี่ยมันก็เคยรักกันมาก่อนนะครับผมแล้วมันก็พึ่งกลับมาที่ปัจจุบันนะครับผมไอ้นางเอกเนี่ยมันก็พูดกับไอ้ทอมว่าเอ้ยทุกอย่างมันคือของจริง ความทรงจำที่เราเคยรักกันเนี่ย มันคือเรื่องจริงใช่ไหมคะทอม โอ้เรารักกัน แล้วมันก็มากอดกันนะครับผมแล้วพอวันรุ่งขึ้นนะครับผมไอ้ทอมเนี่ยมันก็นั่งอยู่ในห้องนะแล้วตัวนางเอกเนี่ยมันก็เหมือนกับเข้าไปกอดทางด้านหลังนะแล้วก็บอกว่าเออนั่นสวิตช์อะไรคะทอมทอมก็บอกว่าอ๋อสวิตช์นี้นะมันคอยควบคุมทุกอย่างในห้องนี้ได้ เนี่ยควบคุมไฟควบคุมแสงควบคุมเสียง แล้วไอ้นางเอกมันก็ไปหยิบมาแล้วก็ เปิดไฟในห้องให้มันแบบเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็เปิดเพลงแบบยั่วๆนะฮะแล้วนางเอกเนี่ยมันก็ถอดผ้าลงแล้วก็เต้นยั่ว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 ไอ้ทอมนะครับผมพอยั่วไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ ขึ้นไปนั่งคร่อมไอ้ทอมนะทำให้ไอ้ทอมเนี่ยมันหื่นอยู่ๆมันก็ร้องไห้ออกมานะครับผมไอ้ทอมก็บอกว่ารูบี้เธอร้องไห้ทำไมเนี่ย ไอ้นางเอกก็บอกว่า เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเนี่ย ทอมบอกฉันหน่อยได้ไหมคะและไอ้ทอมเนี่ยก็เลยเลือกที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับนางเอกฟังนะครับผมโดยที่ต้นเหตุของเรื่องนี้นะครับก็คือ ผู้ชายคนที่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กับนางเอกที่ชื่อไอ้นิกนะครับผมซึ่งในคืนนั้นเนี่ย ไอ้นิกกับนางเอกเนี่ยก็ไปกินเหล้าอยู่ในบาร์นะครับผมแล้วอยู่ๆไอ้นิกเนี่ยมันก็ไปจับมือของนางเอกนะครับผมแล้วก็พูดว่าแบบเฮ้ยทำไมเราไม่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราควรทำกันสักทีล่ะ ซึ่งหมายถึงน่าจะเป็นเรื่องเซ็กนะครับผมนางเอกก็บอกว่าอ๋อไอ้เรื่องที่คุณมาจับมือฉันแล้วทำตัวน่าอายแบบเนี้ยเหรอ พอระหว่างที่ ไอ้นิกกับนางเอกเนี่ยเดินกลับไปด้วยกันนะครับผมพอถึงห้องที่จะต้องแยกกันแล้วเนี่ยกลายว่าไอ้นิกเนี่ย มันเข้าไปจวบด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 วบนางเอกนะครับผมไอ้นางเอกก็แบบเฮ้ยไอ้นิกมึงทำอะไรกูเนี่ย แต่ไอ้นิกเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดนะครับผมมันก็พยายามที่จะลากนางเอกขึ้นไปบนเตียงนะฮะแล้วก็พยายามจะข่มขืนนะครับผมพอนางเอกไม่ยอมเนี่ยก็ตีท้องปึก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 แล้วไอ้นิกก็เลยลงมือข่มขืนนางเอกนะครับผมซึ่งในเวลาเดียวกันที่ทอมเนี่ยเดินเข้ามาหาที่ห้องของนางเอกแล้วก็เห็นภาพที่ไอ้นิกกำลังข่มขืนนางเอกอยู่เนี่ย ไอ้ทอมก็เลยไปต่อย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 นิกจนตายเลยนะครับผมและพอไอ้ทอมเนี่ยจะไปปลุกนางเอกนะครับผมกลายว่านางเอกเนี่ยมันสูญเสียความทรงจำไปเลยนะครับ จำไอ้ทอมก็ไม่ได้นะพูดได้แต่ว่าแบบคุณเป็นใครฉันอยู่ไหนคุณเป็นใคร ซึ่งมันก็ทำให้แบบตัวไอ้ทอมเนี่ยแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไม นางเอกมันจำเรื่องราวก่อนหน้านี้เรื่องของเราไม่ได้เลยไอ้ทอมเนี่ยนอกจากที่จะต้องหนีเพราะฆ่าคนตายแล้วเนี่ยก็เลยพานางเอกหนีไปด้วยนะครับผมมันก็เลยคิดว่าเอ้ยเราไปอาศัยอยู่ที่ เกาะห่างไกลเกาะหนึ่งเลยดีกว่ามันก็เลยเหมือนแบบมาสร้างที่อยู่ใหม่บนเกาะร้างเลยนะครับผมจนมันไปเจอห้องห้องหนึ่งเนี่ยซึ่งก็เป็นห้องที่มันใช้กักขังนางเอกเนี่ยณปัจจุบันแล้วครับผมแล้วก็ให้นางเอกเนี่ยมันอยู่ที่ห้องนี้นะ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการกระตุ้นความทรงจำอยู่ตลอดเวลาเลยนะแล้ว ทุกครั้งเนี่ย ไอ้ทอมเนี่ยมันก็จะเอารูปในสมัยเก่าๆที่มันเคยถ่ายรูปคู่กันเนี่ยเอามาให้ตัวนางเอกดูนะครับผม ซึ่งมันก็จะแบบเออเนี่ย คือคุณนะเนี่ยคือผมเมื่อก่อนเรารักกันซึ่งนางเอกเนี่ยมันก็จำไม่ได้นะครับผมแล้วก็แบบกระชากรูปออกไปแล้วก็แบบกรี๊ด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 ซึ่งไอ้ทอมเนี่ยมันก็แบบ เสียใจมากๆเลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับผมมันก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจำไม่ได้เราจะต้องล้างสมองแล้วก็ใส่ความทรงจำใหม่เข้าไปแทนซึ่งไอ้ทอมเนี่ยในตอนที่พยายามจะสร้างความทรงจำใหม่ให้กับนางเอกเนี่ยมันก็สร้างสถานการณ์ว่ามันเป็นจิตแพทย์บ้างมันเป็นหมอมั่งโดยที่นางเอกเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะว่ากำลังโดนปลูกฝังความทรงจำใหม่และสุดท้ายก็กลายมาเป็นแบบปัจจุบันที่เป็นอยู่นะแล้วพอนางเอกได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนะครับผมนางเอกมันก็เข้าไปกอดไอ้ทอมนะแล้วบอกว่า ฉันรักคุณค่ะทอมฉันรักคุณฉันรักคุณ แล้วทั้งคู่นะครับก็เลยบึดจำบึดบึดจำบึดกันนะครับผมเยกันจนถึงเช้าเลยนะครับผมแล้วพอเช้าวันต่อมานะครับไอ้นางเอกเนี่ยมันก็ตื่นก่อนไอ้ทอมนะมันก็เลยไปจุ๊บแก้มไอ้ทอมปรากฏว่าไอ้ทอมมันก็ยังไม่ตื่นนางเอกมันสบโอกาสนะครับผมก็เลยเอาไอ้เศษกระจกที่มันเคยทำแตกไว้เนี่ย แทงคอไอ้ทอมนะครับผมแล้วมันก็ต่อสู้กันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นฉากต่อสู้หรอกแต่เป็นเห็นฉากที่แบบเลือดเนี่ยมันกระเซ็นติดไปทั่วห้องเลยนะกลายว่าเหมือนไอ้ทอมเนี่ยมันโดนกระซวกคอจนแบบเลือดไหลออกมาเต็มเลยนะ แล้วอีนางเอกเนี่ยมันก็เลย พยายามที่จะ วิ่งออกไปจากบ้านหลังนั้นนะครับผมซึ่งข้างนอกเนี่ยมันก็เป็นบนเกาะที่ห่างไกลตามที่ไอ้ทอมมันเคยเล่าไว้จริงๆนะนางเอกมันก็มองขึ้นไปบนฟ้านะครับเห็นนกบินกันเป็นอิสระเลยนะแบบหน้าตาของนางเอกเนี่ยเต็มไปด้วยความหวังเลยนะครับผมนางเอกมันก็วิ่ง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 ไปที่ริมน้ำนะเห็นเรือมันจอดอยู่มันก็เลยจะเหมือนกับขึ้นเรือหนีนะครับผมแต่พอ ผลักเรือออกไปแล้วเนี่ยกลายว่ามันหมดแรงแล้วก็สลบ อยู่ที่ริมน้ำตรงนั้นเลยนะฮะแล้วภาพก็ตัดมาทีเป็นนางเอกเนี่ยตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องพยาบาลนะครับผมโดยที่มีคุณหมอเนี่ยก็เดินมาแล้วก็บอกว่า ตอนนี้น่ะ คุณสูญเสียความทรงจำ แต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวสักพักเนี่ยความทรงจำทั้งหมดของคุณจะกลับคืนมาเอง แล้วพอไอ้คุณหมอเนี่ย เดินออกมาจากห้องนะครับผมก็กลายว่าไอ้หมอคนนี้นะครับก็คือไอ้ทอมนั่นเองนะฮะ แล้วหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับ และหลังจากนี้นะครับก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูแล้วก็การวิเคราะห์หนังนะครับผม ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยมันแทบจะมีตัวละครแค่2ตัวนะครับผมก็คือไอ้ทอมกับไอ้นางเอกเนี่ย มันพูดกันทั้งเรื่องเลยนะครับผมซึ่งตอนแรกๆเนี่ยอาจจะมีทำให้น่าเบื่อมากนะครับผมแต่ด้วยความที่บทพูดแล้วก็หนังเนี่ยมันพยายามที่ทำให้คนดูเนี่ย สับขาหลอกตลอดเวลานะมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องไหนมันคือเรื่องจริงเรื่องไหนมันคือเรื่องโกหกวะ จนจบเนี่ยแล้วก็ยังไม่รู้เลยนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องที่ไอ้ทอมเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะในตอนท้ายเนี่ยมันปลอมตัวเป็นหมอเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มึงพูดมาเนี่ยมันเป็นการใส่ความทรงจำใหม่ให้กับตัวนางเอกแล้วยิ่งประโยคที่นางเอกมันเคยพูดกับไอ้ทอมไว้เนี่ยว่าแบบกี่คนแล้วที่คุณลักพาตัวผู้หญิงมาที่นี่ มันก็เลยทำให้รู้สึกมันเป็น ฉุกคิดนิดนึงว่าหรือว่าไอ้ทอมมันเคยทำอย่างนี้กับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็พยายามที่จะใส่ความทรงจำอยู่ตลอดเวลา แต่มันก็มีบางสิ่งที่ไอ้ทอมเนี่ยมันพูดจริงนะครับผมการที่มันพานางเอกมาอยู่บนเกาะที่ห่างไกลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะหนังเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกได้เลยนะว่า บางครั้งเนี่ยความรักเนี่ยมันเกิดมาจาก หัวใจหรือว่ามันเกิดมาจากความทรงจำกันแน่ เพราะผมรู้สึกว่าตัวนางเอกเนี่ย มันเหมือนแบบมีความย้อนแย้งอยู่นะบางครั้งมันเหมือนความทรงจำต่างๆเนี่ยมันก็พอโดนกระตุ้นขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ย รักไอ้ทอมจัง เรามีความทรงจำที่ดีๆต่อกันขนาดนี้เลยเหรอมันทำให้ ฉันรักเธอ แต่ถ้าถามจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าหัวใจมันบางทีมันก็เหมือนกับ ไม่ได้รักอะสุดท้ายมันถึงได้เอาไอ้ กระจกเนี่ยมาแทงคอไอ้ทอมนะครับผมมันเลยเหมือนเป็นการตั้งคำถามว่าการที่จะรักใครสักคนเนี่ยมันใช้หัวใจหรือใช้ความนึกคิดกันแน่แต่ต่อให้รักกันขนาดไหนเนี่ยการกักขังหน่วงเหนี่ยวไม่ให้เป็นอิสระเนี่ยมันก็เป็นคนละเรื่องกันนะครับผมก็เลยคิดว่าในตอนสุดท้ายที่ตัวนางเอกมองขึ้นไปบนฟ้าแบบเห็นนกบินบินแล้วก็แบบ ตาเรืองรองเห็นถึงความหวังเนี่ยมันก็ทำให้ รู้สึกได้ว่านางเอกเนี่ยมันเลือกที่จะเป็นอิสรภาพมากกว่านะแล้วมันก็มีอีกเรื่องนึงที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องการวนลูปนะครับผม มันน่าจะเป็นไปได้ไหมว่าตัวนางเอกเนี่ยอาจจะเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วก็ได้นะเพราะทุกครั้งที่ตัวนางเอกมันนอนหลับแล้วฝันเนี่ยมันจะฝันว่ามันจมน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีมือนึงเนี่ยฉุดมันขึ้นมาจากน้ำ ซึ่งมันก็ไปพอดีกับตอนที่นางเอกเนี่ยในตอนท้ายมันพยายามที่จะ ไสเรือออกไปแล้วอยู่ๆมันก็กลายว่ามันสลบอะ คาริมน้ำนั้นแล้วก็เดาว่ามันน่าจะจมน้ำแล้วตัวทอมเนี่ยมันฉุดขึ้นมาจากน้ำนะครับผมมันก็เลยเหมือนกับเป็นภาพที่เป็นเหมือนแบบความทรงจำแล้วเก็บไปเป็นความฝันนะครับผมและมันก็น่าแปลกมากๆตรงที่ตัวนางเอกเนี่ยพอมันเอามีดแทงคอทอมมาเนี่ยแล้วมันหนีออกมาเนี่ยมันก็ดูแข็งขันดีนะดูมีแรงแล้วก็แบบเพิ่งตื่นด้วยแต่พอมึงมาใส่เรือเนี่ยมึงกลับสลบตรงนั้นซะงั้นก็เลยเป็นไปได้หรือว่ามึงโดนสะกดจิตว่าห้ามหนีหรือเปล่าพอมึงคิดที่จะหนีเมื่อไหร่เนี่ยมึงต้องแบบสลบลงไปอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีอีกซีนหนึ่งที่สนับสนุนเรื่องการวนลูปนะครับผมก็คือเรื่องตอนที่ตัวนางเอกเนี่ยมันแวบขึ้นมาเรื่อง ช่องลับที่อยู่ในห้องมันอ่ะพอมันไปเปิดเนี่ยมันก็เห็น กองไม้ขีดไฟที่จุดไฟแล้วเนี่ยเป็นแบบร้อยๆเป็นพันๆแท่งเลยนะซึ่งก็เป็นไปได้ว่ามันเนี่ย เคยเจอไอ้กระดาษแผ่นนี้มาก่อนแล้วก็เคยเขียนสัญลักษณ์แปลกๆมาก่อนหน้านี้ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งแล้วนะครับผมและไอ้หนังเรื่องนี้นะครับที่ชื่อว่า HIPPOPOTAMUS เนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันไปคล้องกับคำว่าฮิปโปแคมปัสนะซึ่งไอ้ฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของสมองนะครับที่จะคอยเก็บความทรงจำระยะยาวไว้นะแล้วถ้าไอ้สมองส่วนฮิปโปแคมปัสเนี่ยหายไปมันจะทำให้เราหลงลืมแล้วก็ จำอะไรไม่ได้นะครับผมและหนังเนี่ยมันก็ไปพอดีกับการที่พยายามจะพูดถึงเรื่องความทรงจำการสะกดจิตการใส่ความทรงจำใหม่เข้าไปด้วยนะครับผมเลยรู้สึกว่า มันน่าจะเกี่ยวข้องกับไอ้คำว่าฮิปโปแคมปัสกับ HIPPOPOTAMUS นี่แหละมันคล้ายๆกันนะและหนังเรื่องนี้นะครับก็มีรายละเอียดเยอะมากนะครับดูครั้งเดียวเนี่ยอาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่หมดนะครับผมแล้วพอจบแล้วเนี่ยก็เป็นปลายเปิดให้คนดูเนี่ยเอาไปคิดต่อนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ทอมเนี่ย มันเป็นคนยังไงกันแน่และความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเคยเป็นคนรักกันมาก่อนจริงหรือเปล่านะครับผม น่าคิดมากๆฮะและหนังเรื่องนี้นะครับผมให้คะแนนไปที่8คะแนนนะครับผมหนังเรื่องนี้นะครับใช้คนน้อยไอเดียดีบทพูดดี หลอกคนดูได้ทั้งเรื่องเลยนะครับผมและเพื่อนๆที่ฟังสปอยคลิปนี้นะครับผมคิดว่าไอ้ทอมเนี่ยเป็นคนยังไง แล้วเรื่องราวทั้งหมดในความทรงจำของนางเอกเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่ทอมเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ใส่สมองนางเอกครับผมลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้นะครับผมและถ้าเมื่อชอบดูหนังนอกกระแสนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครและเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ส่วนคลิปนี้ครับผมโอมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ